สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนประเภทของฮาร์ดดิสก์นะครับ ประเภทของฮาร์ดดิสก์ ฮาร์ดดิสก์ได้มีการพัฒนาในการเชื่อมต่อหรืออินเทอร์เฟซมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ฮาร์ดดิสก์ทำงานเร็วและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับรูปแบบการเชื่อมต่อของฮาร์ดดิสก์ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันมี 3 รูปแบบ คือแบบ IDE ซึ่งได้พัฒนาต่อมาเป็นแบบ EIDE สำหรับเครื่องทั่วไป แบบ SCSI นิยมใช้เซิร์ฟเวอร์และเวิร์กสเตชัน และแบบ Serial ATA เป็นมาตรฐานใหม่ของฮาร์ดดิสก์สำหรับเครื่อง PC ทั่วไป มีความเร็วสูง และมีการเชื่อมต่อที่ง่ายกว่าเดิม ฮาร์ดดิสก์แบบ IDE ฮาร์ดดิสก์ที่เรียกว่าแบบ IDE ปัจจุบัน แบบ EIDE ทั้งสิ้นโดยพัฒนาต่อจาก IDE เดิม ซึ่งมีข้อจำกัดไม่สามารถทำงานร่วมกับฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุไม่เกิน 528 MB ได้ ฮาร์ดดิสก์ในมาตรฐานนี้มีความเร็วได้แก่ Ultra ATA 33 66 100 133 ซึ่งมีความเร็วในการส่งผ่านข้อมูล 33 66 100 133 MB ตามลำดับฮาร์ดดิสก์แบบ ATA จะเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดด้วยสายแพแบบ 40 เส้น ส่วนฮาร์ดดิสก์ ATA 66 100 133 จะเชื่อมต่อด้วยสายแพแบบ 80 เส้น โดยปกติบนเมนบอร์ดจะมีช่องต่อ IDE มาให้ 2 ช่อง คือ IDE 1 และ IDE 2 ซึ่งแต่ละช่องต่อจะติดฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ลูก ซึ่งแต่ละลูกจะต้องกำหนดลำดับโดยจัมเปอร์เป็นมาสเตอร์และสเลฟให้ถูกต้อง จึงจะใช้งานดิสก์นั้นได้ ฮาร์ดดิสก์แบบ SCSI ย่อมาจาก Small Computer Interface เป็นฮาร์ดดิสก์ซึ่งมีความเร็วสูง สามารถรับข้อมูลได้มากกว่า 160 MB จะต้องใช้ร่วมกับตัวควบคุมที่มีลักษณะการ์ดเสริม โดยในช่วงแรกใช้สายแพเชื่อมต่อกับการ์ดแบบ 50 เส้น แต่ต่อมาก็ได้มีการพัฒนาเป็นมาตรฐาน SCSI 2 และ 3 ได้เปลี่ยนมาใช้สายแพสำหรับเชื่อมต่อ ซึ่งเป็นแบบ 68 เส้น การ์ดเสริม SCSI นอกจากจะใช้เชื่อมต่อกับฮาร์ดดิสก์แบบ SCSI ได้แล้ว ยังสามารถใช้พ่วงกับอุปกรณ์ SCSI อื่น ๆ ได้อีกรวม 7-15 ตัว แต่เนื่องจากมีราคาแพง และต้องใช้กับการ์ดควบคุม SCSI Card จึงนิยมใช้งานเฉพาะกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์สำหรับควบคุมเครือข่าย ฮาร์ดดิสก์แบบ Serial ATA ฮาร์ดดิสก์แบบ SATA เป็นอินเทอร์เฟซรูปแบบใหม่ที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลแบบอนุกรม IDE ใช้การรับข้อมูลแบบขนาน จึงทำให้สามารถเพิ่มความเร็วได้มากกว่า IDE โดยซีรีส์ ATA 1.0 สามารถส่งข้อมูลได้ความเร็วสูงถึง 150 MB และจะสูงถึง 300 และ 600 MB ใน SATA เวอร์ชัน2 และ 3 ต่อไป สำหรับเรื่องประเภทฮาร์ดดิสก์ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ